ช่วง Better to know
เป็นประจำทุกวันพุธในช่วง Better to Know นะคะที่เราจะมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความรู้มีสติในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินรับรองว่าคุณผู้ชมจะสามารถช่วยเหลือคนที่คุณรักหรือว่าถ้าเกิดว่าเดินไปตามท้องถนนเจอคนในสังคมกำลังเกิดเหตุต่างๆเราก็อาจจะสามารถช่วยชีวิตเขาเหล่านั้นได้เช่นกันนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ฉุกเฉินที่ในเด็กหลายๆคนนะคะพ่อแม่เนี่ยกลัวมากๆเลยสำหรับสิ่งแปลกปลอมติดคอเพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นวัยที่ชอบเอาอะไรเนี่ยเข้าปากค่ะแล้วพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหพ่อแม่เนี่ยแทบจะใจสลายเลยก็ว่าได้แล้วก็ไม่รู้จะรับมือยังไงเราเคยนำเสนอมาแล้วค่ะแต่ว่าสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กเท่านั้นนะคะมันสามารถเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัยในผู้ใหญ่เองก็ตามหรือว่าในผู้สูงอายุค่ะวิธีการรับมือเวลาที่เกิดสิ่งแปลกปลอมติดคอจะต้องทำยังไงบ้างวันนี้นำมาฝากกันใน Better to Know เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Better to know หากจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การเกิดสิ่งแปลกปลอมติดคอ ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญและมีอันตรายจนถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ โดยสถานการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ซึ่งเป็นวัยที่มีความอยากรู้อยากเห็น สนใจชอบค้นคว้าทดลองด้วยตนเอง จึงมักเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าจมูกและปาก ประกอบกับฟันกรามของเด็กที่ยังขึ้นไม่ครบสมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถบดเคี้ยวอาหารชิ้นโตให้ละเอียดเพียงพอได้ จึงอาจจะเกิดการสำลักในระหว่างรับประทานอาหาร รวมไปถึงการวิ่งเล่นขณะรับประทานอาหาร แต่ในผู้ใหญ่เองก็สามารถที่จะเกิดเหตุการณ์สิ่งแปลกปลอมติดคอได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นขณะรับประทานอาหาร ส่วนอาการที่จะเกิดขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการอุดกั้น และหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและถูกต้องก็อาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ด้วยค่ะ
ก็สถานการณ์การไม่เกิดสิ่งแปลกปลอมติดคอใช่ไหมครับอาจจะเป็นตอนที่ขณะกำลังกินอาหารก็ได้ครับส่วนมากในผู้ใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากการสำลักอาหารที่เป็นก้อนใหญ่ๆเช่นเป็นพวกลูกชิ้นหรือเป็นอาหารใหญ่ๆเนี่ยนะฮะสำลักเข้าไปในหลอดลมนะครับก็ทำให้มีอาการ สำลักติดคอได้ครับส่วนความรุนแรงของการสำลักสิ่งแปลกปลอมจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือแบบสำลักแบบอุดกั้นแบบ ทั้งหลอดลมเลยนะครับอันนี้จะอันตรายอีกส่วนหนึ่งคืออุดกั้นแค่บางส่วนนะครับแต่กลุ่มนี้มีความเสี่ยงน้อยกว่าอาการของสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ยมีเหมือนที่บอกไปแล้วคือมีอยู่2แบบเมื่อกี้นะครับในกลุ่มที่อุดกั้นแบบ เต็มเลยเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมาพูดไม่มีเสียงนะครับก็จะมีอาการเอามือเนี่ยกุมบริเวณที่คอนะครับแล้วก็ร้องไม่มีเสียงแล้วมีอาการเหนื่อยมากบางรายก็จะมีอาการตัวเขียวได้ขาดออกซิเจนได้จนถึงขั้นหมดสติได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นอุดกั้นแค่บางส่วนกลุ่มนี้ก็จะสามารถร้องขอความช่วยเหลือได้ยังร้องมีเสียงอยู่นะครับก็อาจจะแบบมีแน่นๆในลำคอนะยังสามารถอาเจียนหรือแบบพยายามจะ ขย้อนเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาได้นะครับก็จะเป็นความรุนแรงที่แตกต่างกันทั้งสองกลุ่ม
สิ่งแปลกปลอมติดคอในผู้ใหญ่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อผู้ป่วยพยายามที่จะทำกิจกรรมหลายๆอย่างในขณะการรับประทานอาหาร เช่น พูด หัวเราะ เป็นต้น หรืออาจจะเกิดจากการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ส่วนในผู้สูงอายุ บางครั้งฟันปลอมที่ยึดติดไม่แน่นพอ อาจจะเลื่อนหลุดลงสู่ทางเดินหายใจ หรือทางเดินอาหารโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเรื่องของการเกิดสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น2กรณี นั่นก็คือ 1. ทางเดินหายใจส่วนบนถูกอุดกั้นบางส่วน ในกรณีนี้อาจจะไม่ได้มีความรุนแรงมากนัก เพราะว่าผู้ป่วยยังสามารถสื่อสารได้ โดยอาการที่เราจะสามารถสังเกตได้ก็คือ ผู้ป่วยจะยังสามารถหายใจได้เอง จะมีอาการไอ อาจได้ยินเสียงหายใจหวีดระหว่างการไอ ส่วนกรณีที่2 คือทางเดินหายใจส่วนบนถูกอุดกั้นโดยสมบูรณ์ ผู้ป่วยในภาวะนี้จะไม่สามารถหายใจได้เอง ลักษณะอาการที่สังเกตได้ก็คือ จะใช้มือกุมบริเวณลำคอ พูดหรือร้องไม่มีเสียง หายใจลำบาก ไอเบาๆ หรือไม่สามารถไอได้ มีเสียงลมหายใจเข้าเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีเสียง หน้าเขียว ปากเขียว ซึ่งผู้ป่วยในกรณีนี้ควรได้รับการปฐมพยาบาลในทันทีค่ะ
ในกลุ่มที่มีอาการอุดกั้นแบบ ทั้งหลอดลมเนี่ยอาจจะมีอาการที่แย่ลงได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า ไม่สามารถมีออกซิเจนจากข้างนอกเข้าไปได้ทำให้เขามีอาการของภาวะพร่องออกซิเจนได้นะครับมีตัวเขียวได้มี หายใจเร็วมีหายใจเหนื่อยจนถึงขั้นหมดสติได้นะครับครับก็การช่วยเหลือแบบปฐมพยาบาลที่ผิดวิธีเนี่ยอาจทำให้จริงๆถ้าช่วยเหลือถูกวิธีเนี่ยไอ้สิ่งแปลกปลอมก็จะออกมาอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับก็จะทำให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยค้างอยู่เป็นระยะเวลานานก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยขาดออกซิเจนในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นก็ส่งผลเสียตามมาได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยการช่วย กระตุกเอาสิ่งแปลกปลอมออกไปเนี่ยถ้าทำผิดตำแหน่งเนี่ยอาจจะมีการบาดเจ็บของอวัยวะที่ไม่จำเป็นก็ได้ครับ
การปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจในกรณีที่เป็นการอุดกั้นไม่สมบูรณ์ผู้ที่ช่วยเหลือควรกระตุ้นให้ผู้ป่วยไอออกมาแรงๆเพื่อให้สิ่งแปลกปลอมนั้นหลุดออกมาจากหลอดลมการไอเป็นกระบวนการเพิ่มแรงดันในทางเดินหายใจอย่างรวดเร็วซึ่งอาจจะช่วยขับสิ่งแปลกปลอมออกมาได้ โดยผู้ช่วยเหลือควรรอและดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมาหรือมีอาการดีขึ้นค่ะสิ่งสำคัญเลยก็คือไม่ควรทุบหลังหรือตีหลังผู้ป่วยเพราะว่าอาจจะทำให้สิ่งแปลกปลอมนั้นหลุดลึกลงไปกลายเป็นการอุดกั้นทางเดินหายใจอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะในกรณีที่เป็นการอุดกั้นโดยสมบูรณ์ควรใช้การปฐมพยาบาลด้วยการรัดกระตุกหน้าท้องหรือที่เรียกว่า Heimlich Maneuver อันดับแรกให้ผู้ช่วยเหลือเดินเข้าไปอยู่บริเวณด้านหลังของผู้ป่วย ใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งสอดไปอยู่ระหว่างขาของผู้ป่วย ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งกำมือโดยการเก็บนิ้วโป้ง แล้วหันเข้าหาผู้ป่วย วางกำปั้นไว้ระหว่างบริเวณกึ่งกลางของลิ้นปี่และสะดือ ส่วนมืออีกข้างให้โอบเข้ามาประคองไว้โน้มตัวผู้ป่วยไปด้านหน้าเล็กน้อย แล้วทำการดันมือในลักษณะเฉียงขึ้นแรงๆ5ครั้ง จากนั้นให้ลองสังเกตและประเมินผู้ป่วยว่ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาหรือไม่ หากยังไม่มีควรทำการปฐมพยาบาลแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่ผู้ป่วยยังไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมานั้นและไม่มีการตอบสนองให้ประคองผู้ป่วยลงนอนกับพื้นรีบโทรเรียกหน่วยพยาบาลและทำการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR นั่นเองค่ะ
ก็ถ้าเกิดสิ่งแปลกปลอมหลุดไปแล้วเนี่ยก็แสดงก็ถ้าเกิดผู้ป่วยสามารถหายใจได้ปกตินะครับก็สามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้เลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ช่วยเสร็จแล้วเนี่ยยังมีอาการหลงเหลืออยู่ เช่นยังมีหายใจเหนื่อยอยู่ มีอาการผิดปกติอะไรเนี่ยก็ต้องกลับมาโรงพยาบาลเพื่อตรวจเพิ่มเติมอีกทีหนึงนะครับวิธีการเช่นการดื่มน้ำเข้าไปหลังจากสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ยอาจจะไม่ถูกวิธีไม่ถูกตามหลักมากนักเพราะว่าถ้ามันหลุดเข้าไปอยู่ในหลอดลมเนี่ยฮะมันทำให้คนไข้ขาดออกซิเจน การทานน้ำเข้าไปหรือพยายามกินเนื้อเข้าไปอาจจะทำให้เกิดการสำลักเกิดขึ้นทำให้อาการแย่ลงได้นะครับ สิ่งแปลกปลอมติดคอในผู้ใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากการสำลักอาหารชิ้นใหญ่ๆลงไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการกินนิดหนึ่งว่าอาหารชิ้นใหญ่ๆเช่นลูกชิ้น หรือสิ่งที่มันอาหารที่มันใหญ่ๆต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนก่อนที่จะกินหรือก็รับประทานอาหารก็อย่าพูดคุยอย่าเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้โอกาสในการสำลักสิ่งแปลกปลอมน้อยลงกว่าเดิมความสำคัญของการเรียนรู้การปฐมพยาบาลคือ ส่วนมากจะเป็นการเรียนรู้เพื่อปฐมพยาบาลผู้อื่นนะครับ ก็ยังมีโอกาสเสมอที่เราจะไปรับประทานอาหารหรือเจอผู้ป่วยที่สำลักสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ สิ่งสำคัญคือมันจะมีระยะเวลาในการช่วยเหลืออยู่นะครับสมองขาดออกซิเจนได้ประมาณ3นาที เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยเหลือล่าช้าไปแม้เพียงแค่นาทีเดียวเนี่ยก็ส่งผลให้สมองของผู้ป่วยขาดออกซิเจนได้ยาวนานนะครับ ส่งผลให้อาจจะมีการพิการเกิดขึ้นหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นตามมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยเหลือเป็นช่วยเหลือเร็วก็จะมีประโยชน์ที่สุดครับ
สิ่งแปลกปลอมติดคอถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยและสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถป้องกันการเกิดสถานการณ์นี้ได้คือการระมัดระวังในการรับประทานอาหารหรือละเลิกอุปนิสัยอื่นๆที่ทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงในการเกิดสถานการณ์นี้ได้และสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราควรจะเรียนรู้วิธีการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เกิดสิ่งแปลกปลอมติดคออย่างถูกต้องถูกวิธีเพราะถ้าเมื่อเกิดสถานการณ์จริงกับเราขึ้นมาจะได้สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ช่วง Better to Know
สิ่งแปลกปลอมนะคะ สามารถติดคอผู้ใหญ่ได้เช่นกันนะคะ เราได้ยินหลาย ๆ วิธีค่ะ ก็เป็นวิธีที่ผิดอย่างเช่นการทุบหลังแบบนี้ค่ะ อาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนั่นเอง และการป้องกันค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานอาหาร อย่าพยายามกินไปคุยไปนะคะ แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากสถานการณ์เหล่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ารามาดีเอเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักศึกษาแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ จะเป็นไงติดตามกันในช่วงหน้า ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ